ถอดใหม่มันจะขาวๆแต่มันก็ ถ้ามองงี้ก็เหมือนจะดำๆหน่อยมันจะขาวๆนี่จะ ดำเยอะ
อืม
กระจกมันจะดำหน่อยนะ เราไม่รู้ ทางไว้
ใช่ไม่กันรอย
อันนี้บนอันนี้ล่างนะ โอเค
เจ็บ
ตัวนี้ดึงออกข้างหรือว่าอ๋อดึงออกข้างนะทุกคน ตัวนี้มันหักแล้วนี่ขานี่เห็นไหมขาเนี้ยเห็นนะ เนี่ยตรงนี้เนี่ย เราพอเราถอดเสร็จปุ๊บเราดึงออกข้างแบบนี้นะเราดึงถอยหลังไม่ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันหักนะ แต่นี้มันหักมาอยู่แล้ว เราปรับตึงให้ช่องไฟมันเท่ากันนะด้านล่างด้วย เรามันก็กัน แบบนี้ ครับ ล็อก ด้านข้างกัน นี้ได้ ใช่ป่ะครับคุณพี่ลองให้เบิ่งไหมเนี่ย โอเค ไปเลยเดี๋ยวคุณพี่ โอเค จบงานแล้วเด้ <laughs>